ครับสวัสดีครับพี่น้องที่ กำลังรับชมช่องรักนะโนนแหล่นะครับเนาะเป็นช่อง ไลฟ์สไตล์นะครับ ก็นำเสนอทุกอย่างนะครับเนาะ พี่น้องที่กำลังรับชมใหม่ๆก็ อย่าลืมฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับเด้อ มื้อนี้ หลังจากที่บ่ได้ออกคลิปโดนพี่น้อง กสิพา พี่น้องมาเบิ่งเรียกว่ามาแชร์ อ่ามาแชร์ความรู้แชร์ความรู้นะครับในเรื่องในเรื่องของสร้างนะครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งเฮ็ดห้องน้ำ นะครับห้องน้ำเจ้าของเองเฮ็ดอยู่โคกนะครับหลังจากที่ บ่ได้เฮ็ดห้องน้ำโดนแล้วล่ะ ผมมีห้องน้ำใส่นะครับก็สิเฮ็ดห้องน้ำมื้อนี้ ก็คือเฮ็ดเองสำหรับผู้ที่เป็นช่างแล้วนะครับก็ ถ้ามีไอเดียดีๆก็แนะนำได้เด้อครับเด้อหรือว่า อ่าผ่านได้นะครับว่าสำนี้ แนะนำสำหรับที่ผู้ที่บ่บ่ได้เป็นช่างนะครับบ่ได้เป็นช่างแล้วก็ อยากสิเฮ็ดห้องน้ำ ใส่เองบ่ว่าเฮ็ดอยู่บ้านหรือว่าเฮ็ดอยู่ นาก็ได้นะครับอยากเฮ็ดใส่เองพี่น้องที่ บ่เป็นช่างนะครับ ก็อยากมาบอก แนวทาง สิเฮ็ดจังไดการตั้งผังการ วางแบบนะครับถ้าบ่มีแบบบางคนบ่มีแบบนะครับก็สิมาแนะนำพี่น้องครับมามาเบิ่งกันพี่น้อง ครับอันนี้ก็คือ วางผังไว้ วางผังไว้นะครับรวมๆแล้วนะครับเอาดินขึ้นใส่เอาดินขึ้นใส่นิดหน่อย แล้วบัดนี้เวลาวิธีวางผังของผมครับ วางผังของผม อ่าผมเสียฉาก นี่ฉาก จับส่วนหนึ่งก้อน จับส่วนเดียวแล้วก็ขึงเสือกนี่ครับ ขึงเสือกขึงเสือกยาวมายาวมา ไปใส่หลักนั่น ไปใส่กับหลักนั่น นะครับหลักนั่น ขางเดียวซะก่อนก็ได้ นะครับ มันสิได้สองขางบัดมันสิได้ขางนี้ ครับขึงไว้แล้วสองขาง ขึงขางนี้ มานี่ แล้วขึงจากขางนี้มานี่ได้ฉากแล้ว หลังจากได้ฉากแล้วเฮ็ดจังได ก็คือ วัดจากมุมนี้ มามุมนี้นะครับผมวัดเอารอย ร่วมร่วมแบบแล้ว ร่วมคานแล้วสิได้อยี่รอย หาสิบห้า ผมเอาแค่นั้นหนึ่งสอง สามสี่อีกสี่ก้อน อีกสี่ก้อนสี่สี่สิบหกร้อย อ่าร้อยหกสิบห้าร้อยหกสิบห้า แล้ววันนี้ ถ้าวัดทางนี้ได้เท่าไหร่นะครับ วัดทางนี้ได้เท่าไหร่ อ่าไปวัดส่วนที่เขาจับมุมไปแล้ว ที่ที่เขาจับฉากไว้แล้ว ก็วัดจากทางนั้นมา ทางนี้อีกให้มันได้เท่ากันสมมติว่าสองร้อยห้าสิบก็ให้มันได้สองร้อยห้าสิบเท่ากัน ครับจากส่วนนั้นมาส่วนนี้ให้มันได้สองร้อยห้าสิบเท่ากัน เท่ากันกับ ส่วนความกว้างทั้งหัวมุมทั้งนี้ นี่นะครับมานี่ได้สองร้อยห้าสิบซ้ำกัน แล้ววันนี้วัดจากหัวมุมทางนี้ สมมุติว่าวัดไปนี่ ได้สองร้อยห้าสิบนะครับ สมมุติวัดไปนี่เดี๋ยวให้เบิ่งมุมกว้าง สมมุติว่าวัดไปนี่ ไปใส่มุมนั้นก็ให้มันได้สองสองร้อยห้าสิบ ซ้ำกันกับมุมนี้นะครับ ซ้ำกันกับมุมนี้ มามุมนี้ อ่าเพราะว่าเขาได้เขาได้ฉากเป็นเกณฑ์แล้วจากมุมนี้ มานี่เขาได้แล้ว นะครับแล้วก็วัดความยาว ส่วนทางนี้ไปนี่แล้วก็มาวัดส่วนทางยาวทางนี้มานี่ แล้วความเอ่อความกว้างครับความกว้างความกว้างแล้วก็คนยาวส่วนทางนี้ มานี่ให้ได้เท่าใด นั่นแหละครับมันก็จะได้ฉากทันที จะได้ฉากแล้วขั้นตอนสุดท้าย จับเสือกวัดทะแยงมุมเบิง ว่ามันสิได้ใส่สวยใส่เอ่อได้ใส่สวยบ่ ภาษาสางอาจจะเอิ้นว่าใส่สวยก็ได้ วัดจากมุมนั้น มาใส่มุมนี้ ได้เท่าไหร่จิกไว้ เอานิ้วจิกจิกเสือกไว้ แล้ววัดจากส่วนมุมมุมทางนั้น ทะแยงมาใส่มุมทางนี้ ได้เท่าไหร่ถ้าได้ซ้ำกันแสดงว่าได้ฉาก ถ้าบ่ได้ซ้ำกันก็ก็ย้ำมุมย้ำมุมมันเข้าใส่ นี่คือนี่คือวิธี วางผัง นะครับผู้สำหรับผู้ว่าเป็นสร้างนะครับผมสิ กลับมาแนะนำ แนะนำความเหมือนความรู้ให้กันฟัง สำหรับผู้เป็นสร้างก็ถ้ามีไอเดียดีๆก็นี่ก็แนะนำได้นะครับ แล้ววันนี้ แล้ววันนี้เอ่อเฮาสิเอาอย่างเป็นแบบ ผมสิเอาก้อนอิฐนี่เป็นแบบเลยนะครับง่ายๆง่ายๆบ่ต้องไปหาไม้แบบมาลึงตึงตั้งให้มันยุ่งยากเลยครับเอาง่ายๆเลย เฮาสิเอาก้อนอิฐนี่เป็นแบบเฮ็ดเป็นแบบจังได๋ค่อยบ่ให้ปูนติด ยังค่อยสิบ่ให้ปูนติด ผมก็สิเอา ผ้ายาง ผ้ายางที่เฮาหาได้ง่ายๆก็คือถุงปุ๋ยใน ถุงไหนของปุ๋ยครับถุงไหนของถุงปุ๋ย เอามาห้อง นี่เอามาปิด ปิดนี่ ถ้าผู้เป็นก็สิเริ่มต้นยังไงก็ยังบ่รู้ครับเพราะถ้าบ่เป็นสร้าง
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมบอกนะ ติดติด
ร้อนหอด
โบกสวม โบกสวมนี่ผมก้นไว้กว้างๆเลย ผ้าศูนย์กลางนี่ สองเมตรครับ ผ้าศูนย์กลาง น่าสิสองเมตรได้ เอาเอากว้างๆไว้ แล้วก็เฮาว่างโบกสวมแล้ว เฮาว่างโบกสวมแล้ว ก้นฐานก้นฐานของโบกสวมให้เลิกลงไปอีก จัก จักประมาณบ่ต้องเลิกก็ได้ครับประมาณจะเห็นเป็นแอ่งลงไปซื่อๆแล้วเอาโบกสวมลงเอาโบกสวมลงแล้วเจาะคาง เจาะคางโบกสวม นะครับ อันนี้ก็เทาะเจาะคางโบกสวมออกลงให้มันครบแล้ว ก็ว่าให้มันให้น้ำมันซึมออกข้างๆได้ไหมครับ หรือว่าเอาอิฐอิฐแตกหรือว่าเอาอย่างไรห้อง ห้องสั้นที่โบกสวมมันสิจดกันเนี่ยเขาห้องไว้เห็น จักหน่อยหนึ่งจะประมาณจัก นิ้วหนึ่งก็ได้บ่ต้องห้องหลายห้องขึ้นให้มันสูงอย่างนิ้วหนึ่งจาก จากมองที่โบกสวมว่างจดกัน เพื่อให้น้ำมันซึมออก แล้วรอบนี้ รอบนี้วงนอกวงนอกของโบกสวมบ่ต้องไปใส่แกบบ่ต้องใส่แกบครับพี่น้อง เอา หินก็ได้ หินหรืออิฐแตกอิฐหยังเนี่ย เอาโยนลงข้างๆโยนลงข้างๆยักเคืองหนึ่ง เสร็จแล้วถ้ามีขวดพลาสติกขวดพลาสติกขวดอัดลมขวดหยังเนี่ย ให้ให้น้ำยักเคืองขวด แล้วก็ถิ่มลงถิ่มลงรอบ ให้เกือบสิเสมอปากหลุม เกือบสิเสมอปากหลุมเอา เอาหินคุกหินคุกที่เขาซื้อมาผสมปูน มาปกเทิงอีก เอาแนวห้องกันเอาผ่ามุ้งผ่ามุ้งแหล่ห้องกัน ผ่ามุ้งแหล่ห้องกันขวดน้ำพลาสติกที่เขาเทลงแล้ว โยนลงแล้ว ห้องแล้วก็เอาหินคุก มาใส่รอบ ใส่รอบให้มันแน่นให้มันแน่นแล้วก็เอาดินปกเทิง เขาถึงยางเหยียบได้เลยบ่มีลมมุมมับมุมมับ บ่ได้ น้ำ สิ่งที่เขาทายลงไปแล้วเนี่ยเขาล้างมันสิส่วนมากสิเป็นน้ำครับมันก็สิซึมออกน้ำข้างๆมองที่เขาจ่อไว้หรือมองที่เขาที่เขาที่เขาขยับไว้ ซึมออกข้างๆลงไปข้างข้างข้างๆแล้วมันสิบ่ให้เต็มง่ายครับสิบ่ให้เต็มง่ายนั่นคือเขาต้องมาใส่สูตรนี้นะครับ ครับเสร็จแล้วครับพี่น้อง การวางแบบ วางแบบนี้ผมก็เอา ผ้ายางผ้ายางถุงไหนถุงปูนถุงปุ๋ย แค่มาห่ออิฐไว้ แค่อิฐไว้นี่ก็ล่อง นี่คือล่องของคาน ล่องคานรอบ นี่ เฮ็ดล่องคานรอบแล้วเรียบร้อยแล้วก็ปรับ ปรับพื้นเรียบร้อยแล้วนะครับ วางเหล็กแค่นี้ผมวางเหล็กแค่นี้ เพราะว่ากัน กันลิ้มมันเนี่ยเวลาเขาก่ออิฐแล้วนะฮะมันก็จะกันบ่ให้ เวลาอิฐมันแตก ซีซีซีแพ็คมันแตกแล้วมันก็สิบ่ได้ มันก็สิบ่แยกบ่หยังมันก็สิซอยได้ระดับหนึ่งอ่ะนิดเดียวซอยได้น้อยหนึ่ง หรือบางคนอาจจะว่าซอยยังบ่ได้ <laughs> เพราะว่าที่จริงแล้วก็จะ มัดคานดีๆครับมัดคานปอกเอาจากสามคูณสามก็ได้ ปอกวางรอบ คือคือดีที่สุดครับนี่ผมเฮ็ดเอา ประหยัดงบมาอีก เอาแค่นี้แหละ แค่ปูนอมแล้วกับเพียงแต่ว่ามันแตกเวลามันแตกมันหาวว่าให้มันแยก ซื่อๆเฮ็ด ใส่แบบแบบนี้รอบ นี่ครับรอบเบิดหุ่มหุ่มแค่อิฐไว้ซื่อ หุ่มแค่อิฐไว้ซื่อครับรอบไว้เบิดนะ บ่ให้ปูนติดอิฐ เวลามันแห้งแล้วเขา ยกออกได้เลยยกอิฐออกได้เลย เรียบร้อยครับ รอแต่ถ้าผสมปูนเท นี่แหละคือสไตล์ของผมนะครับเฮ็ดเอาแบบ ถือว่าง่ายๆก็ได้ สำหรับผู้บ่เป็นช่างให้เบิ่งไว้เป็นแนวทางนะครับ อยากเฮ็ด เองบ่อยาก เสียเงินจ้างถ้าซื้ออุปกรณ์ก็หลายแล้วอันนี้ซื้ออุปกรณ์มาทั้งหมดนี่ สี่พันกว่าครับบ่รวมอิฐหมู่นั้นพร้อมอิฐ อิฐประมาณแปดสิบก้อนเนี่ยคือซื้อมาจากเพิ่นเฮ็ดเฮียนเหลือกับบล็อกสวมสองบล็อก มีแล้วกับหัวสวมกับหัวสวมนี่ มีอยู่แล้ว มีอยู่แล้ว ซื้อต่อเพิ่น กับประตูพิงประตูเก่า สิ่งที่ซื้อใหม่ก็คือ อิฐ เอ้ยบ่แม่นหิน หินหนึ่งคิ้วทรายหนึ่งคิ้ว เอามาเพื่อจริงๆอย่างละเครื่องก็น่าสิพอละเอามาเพื่อซื้อถ้าบ่ ถ้ามันเบิดก็ ถ้าเฮ็ดแนวใหม่แล้วก็ ท่อน้ำทิ้ง นะครับเม็ดหนึ่ง แล้วก็มีของงอของงอ แล้วก็มี บล็อกสวมอันหนึ่ง ปูน หกลูก ครับซื้อมาเมื่อวานนี่กับลวดอีกสองเส้นแค่นั้นนะครับ ที่มาเพิ่มเติม เบิ่งวางงบประมาณทั้งเบิดแล้วสิรวมสิเท่าใดเดี๋ยวนี้คือประมาณ สี่พันกว่าแล้วล่ะถ้าซื้ออุปกรณ์มาสังกะสีพร้อมสังกะสีหาแผ่นสิบสองฟุต ก็พอ พอเลี้ยงพอพอแน่นอนครับ หินกับทรายหอดสีเหลือ งบ สี่พัน ถ้ารวมค่าสร้างแล้วก็โอ้แปดหมื่น <laughs> ค่าสร้างง่ายขี่เขาก็บ่รุดดอกวัง เอา ว่าก็ว่าบ่รุดระวังสามสี่พันเนาะเท่าไป อยากเอาถือสุดก็คือสามพันล่ะ ผู้ใดเอาถือก็นั่นก็ บ่ว่ากันนะครับ <laughs> เพราะว่า ห้องนี่ทั้งหมดมัน สี่ตารางเมตรเออเออ นี่แหละครับ เทียบพื้นเท่ากับเบิ้งขีด ให้เสมอขีดที่เขานั่นไว้ครับ ปรับเสมอขีดที่เขาดีดไว้ ครับแล้วก็ใส่ทอ ใส่ทอหัวสวมไว้ ใส่ทอหัวสวมไว้พาลงไปลงปุ่น โอเคกะว่าสี่ตารางเมตรนี่สิประมาณจะ กะไว้สามถงครับ การที่เขาตั้งหัวตัวนี้นะครับตั้งโบกตัวนี้ไว้ ผมเอาคว่ำ จากพื้นมาผมเอาอยู่ประมาณ สิบ สิบเจ็ดเซน นี่ครับสิบเจ็ดเซนเอ้ยประมาณสาม สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดเซนออกจากนี่มาคือบ่ให้มันติดบ่ให้ติดนี่ปานใด บ่ให้มันติดผนังข้างหลัง บ่ให้ติดผนังผนังปานใดพอดีพอดี จากทางข้างออกมาก็ สี่สิบเซนครับสี่สิบเซนมาหอดปากหอดปากพอดีก็ว่ามันสิอยู่ช่วงนี้พอดี นะอยู่ช่วงนี้พอดีเลยบ่ติดปานใด ครับอันนี้ก็เทพื้นก่อน เทพื้นไว้มืออื่นก็สิได้ก่อปูน สิก่ออิฐแล้วครับ สร้างไง ครับเสร็จเรียบร้อยครับบัดนี้ เทพื้นเรียบร้อยแล้ว พื้นกับคานพร้อมกันเลยนะครับ นี่ สบายสบาย จะทิ้งไว้ยัก มือหนึ่งนะครับมือหนึ่งก็ว่าให้มัน แห้ง ถ้าให้ดีคือทิ้งไว้จนมันแห้งแห้งจนขาว นะครับยังค่อยมา กอสีดีสีแข็งแรงดีนะครับ นี่ก็จงไว้ บัดนั้นก็จะตัดปลายทางนั้นตัดปลายทางนั้นจะ ประมาณจะคืบหนึ่งนะครับ มาเสียบต่อขึ้นนี้แล้วก็เอาหัวสวมลงตั้ง นี่คือขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็เป็นว่าเรียบร้อยเทพื้นแล้วครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป พี่น้องค่อยมาติดตามอีกเทื่อนึง